เขาไม่กล้าเดิน นี่ก็คือวิธีการนอนแบบเม็กซิโกที่เขาเป็นคนพบมา
Ajumma.
เช้าแล้วแหละเนี่ย ทุกคนคะวันนี้นะคะเขาตัดสินใจค่ะว่าเขาจะมาทำภารกิจ อี พี นะคะเราใช้ชีวิตตามเวลาแต่ละประเทศไปแล้ววันนี้นะคะเราจะมาใช้ชีวิตตามการใช้ชีวิตของคนในแต่ละประเทศหนึ่งร้อยประเทศมาดูกันแล้วเขามันจะวุ่นวายขนาดไหนแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วมันแปลกขนาดไหน แค่ไม่ตื่นหรอคะทุกคนคะแล้วเช้าแบบเนี้ยคือหิวมากไปหาอะไรกินดีกว่าฮัลโหลซุงนี่ทุกคนในนี้ก็คือจะมีประเทศทั้งหมดหนึ่งร้อยประเทศเลยนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาจับนะคะว่าอาหารเช้าในตอนเช้าเนี่ยเขาจะได้ประเทศอะไรค่ะ ได้ประเทศอะไร ได้ประเทศโคลัมเบียค่ะทุกคน
แปลว่าประเทศนี้ต้องเมาเยอะๆแน่ๆเลยเพราะมีเบียร์
ทำไม
โค
เมื่อ
ลัมเบีย
วางถึงจะเมาเพราะว่าแกไม่ใช่โค โคลัมเบียตอนเช้ากินชางกัวซุปนมไข่ กินยังไงกินนมต้มในไข่กินไข่ต้มอยู่ในนมเฮ้ยแปลกมากเลยทุกคนมันจะรสชาติเป็นยังไงหรอแล้วชามทำไมต้องกลัวด้วย
ไม่รู้ คนที่ชื่อช้าง คงกลัวเมียก็เลยต้องกินซุปนมไข่
อะไร ออกไปเริ่มแรกเลยนะคะทุกคนก็ใส่นมลงไปเลย
จะยกสูงมันกระเด็น
ต่อมานะคะทุกคนก็ตามด้วยน้ำค่ะ ต้มนมให้เดือดนะคะระหว่างที่มันจะเดือดเนี่ยเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลย จึ๊ดทุกคนคะตอนนี้นมของเรานะคะก็เดือดเรียบร้อยแล้วเราจะมาใส่ไข่ลงไปเลยค่ะกินไข่ต้มนม กินได้เหรอมื้อเช้าแบบโคลัมเบียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วตามไปอย่างนี้เลยโคตรเหมือนบัวลอยเลยทุกคนดูดิแล้วเขาบอกว่าเวลากินนะคะให้กินคู่กับขนมปังปิ้งนะทุกคนก็ใส่เข้าไปเลยขนมปังเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ไข่แดงนี่สุกแบบนี้เลยเหรอ
อือหือ ไหนขอกินกับไข่เผื่อมันจะเข้าถึงกว่านี้ เดี๋ยวนะขอขนมปังทุกคนเผื่อจะเข้าถึงกว่านี้ ไม่อะ
ไม่มีรสชาติเลยมันแบบเหมือนกินไข่กับนมธรรมดาต้ม
เหมือนข้าวหวานอะเนาะมันไม่ได้แย่นะแต่แค่รู้สึกว่ามันไม่มันไม่ค่อยเข้ากันแต่ความอร่อยอยู่ที่ขนมปังขนมปังชุบนม
ชุบนมเหรอ
ไม่ได้ชู พี่ต้องจุ่มด้วยเขา
อ้าวฮะ
กินข้างในจริง
จริงๆเขากินอย่างนี้ลองลองลอง
เขาแช่ลงไปเลยพี่
เฮ้ยมันต้องเปื่อยๆอย่างนี้เลย
อย่า อย่าอย่าอย่าไม่ได้
มันได้
ธรรมดาอร่อยกว่าเยอะโอ้ยอาหารไม่อร่อยเลยเบื่อเล่นเกม
ไม่ได้ครับวันนี้เราต้องเล่นเกมตามแต่ละประเทศเท่านั้นจับฉลากค่ะมานะ ได้ประเทศ阿拉สก้า
ได้กินปูเหรอ
ไม่ใช่ประเทศ阿拉สก้ามีด้วยเหรอนึกว่ามันเป็นแค่แบบทะเลสาบหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าประเทศ阿拉สก้าเนี่ยปกติเขาเล่นเกมอะไรกัน
ปู 阿拉สก้า
พร้อมยังพี่
พร้อมแล้ว
อันดับแรกเอาเท้ายันกัน ไม่ใช่เอาเท้ายันเท้าตั้งฉากสี่สิบห้าองศา
อ๋อ
ท่านเป็นอะไร มันรังเกียจเท้าฉันอย่า
โอ๊ย
ประกอบวันนี้พ่อกันเอ๊ะท่านเป็นอะไร
ใส่รองเท้าเลย
ไม่
โอ๊ย
ตั้งฉากค่ะสี่สิบห้าองศาพี่เอาไม้มาถือไว้ตรงกลางค่ะแล้วก็จับทั้งสองมือใครทำให้อีกฝ่ายมือหลุดจากไม้หรือเอียงล้มไปได้ก่อนก็คือชนะพี่
อ๋อ
เดี๋ยวนะทุกคนทัดยังล้มอ่ะมันก็จะไปชนกับฟูกนุ่มๆแล้วเขาล้มแล้วทุกคน
ผนังแข็งๆสามสองหนึ่งเริ่มเลยค่ะ โอ้โห
เอ้า
ชนะเลย
จบเหรอยังเล่นเกมไม่มันเลย
ทุกคนทำอะไรเยอะกว่าเขาเยอะเลยอ่ะแล้วเขาจะไปชนะมันได้ไงสักรอบอ่ะ
เดี๋ยวให้กูจับปลายแล้วอยู่สปายใช่
สามสองหนึ่ง
โอ้ย แกก็เล่นควายเกินไปน้ำหนึ่ง
ฉันแค่เอาจริงเท่านั้นแหละทัน ทุกคนตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเหงื่อออกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันดีกว่าเพราะว่าตั้งแต่เช้าเรายังไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่ใช่ต้องอาบด้วย
แกต้องอาบ ฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
เราจะได้อาบน้ำแบบประเทศอะไรแกจับเลยทัน
อังกฤษ
อาบน้ำแบบลอนดอนอาบยังไง
นั่นนี่คนลอนดอนก็ไม่ได้อาบเหมือนคนเราปกติคนเราก็อาบแบบ ลอนดอนอาบไง
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเขาก็ได้เตรียมน้ำอุ่นๆไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่เราก็จะอาบน้ำแบบลอนดอนนะคะเขาก็เลยต้องมีนี่ด้วยค่ะทุกคน Asepso Hygienic Fresh เขาใช้สูตรนี้มาสักพักแล้วนะทุกคนเพราะตัวนี้นะคะช่วยชำระล้างแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาผิวหนังต่างๆเช่นสิวที่หลังกลิ่นตัวผดผื่นคันและน้ำกัดเท้าด้วยนะแล้วสูตรนี้ยังมีแทนนินและสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแซนโทนที่สกัดจากเปลือกมังคุดช่วยดูแลผิวหนังอีกด้วยแล้วกลิ่นก็หอมสดชื่นมากๆเลยทุกคนและนอกจากนี้นะคะเขายังมีแบบครีมอาบน้ำด้วยนะตอบโจทย์คนที่ชอบครีมอาบน้ำไปอีกค่ะเอาแล้วนะ
เดี๋ยว แล้วมันอาบน้ำแบบลอนดอนยังไงลอนดอนต้องเอาน้ำไหมเหรอ
เฮ้ยพัดยา พัดไม่เอาอุ้ยยังเย็น เดี๋ยว
จัดให้มันต้องหนาวหนาว
ทุกคนจบกันนะหุ่นที่เขาเตรียมไว้
น้ำอุ่น
พัดยังไม่ต้องทำขนาดนี้เพราะว่าเนี่ย Asepso นะคะมีต้นกำเนิดจากลอนดอนพัฒนาขึ้นในครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบเก้า และเป็นเจ้าแรกได้คิดค้นสบู่ลดเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะทุกคนเนี่ยเขาก็เลยเลือก Asepso มาเป็นลอนดอนและนี่สูตร original เป็นสูตรในตำนานของเขาค่ะทุกคนดังมากแต่ว่าครั้งนี้ใช้สูตรนี้นะคะทุกคนเราไปอาบน้ำแล้ว โอ้ยหนาวมากทุกคนโอ้โห ทุกคน จบกันนะคน
หนาว นึกว่าอยู่ต่างประเทศจริงๆเลย
ทุกคนและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เขารู้สึกชอบมากเลยเนี่ยคือทุกคนดูฟองดิ ฟองเขาแบบเยอะมากโอ้โหนุ่มละมุนสุดๆอะทุกคนและอีกอย่างนะคะคือกลิ่นก็หอมสดชื่นรู้สึกแบบว่าสะอาดมากๆเลย
แค่เนี้ยมันยังเย็นไม่พอ นี่ Asepso สูตร Soothing Cool เย็นสะใจแน่นอนเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำจะบอกว่าเย็นสดชื่นมากนะยิ่งถ้าเกิดได้ใช้เนี่ยตอนอาบน้ำอากาศร้อนๆอ่ะโอ้โหสบายตัวเลยสดชื่นเอ้าเพื่อความลอนดอนเพื่อความ
ไม่ ยังใช้สูตรนี้อยู่แกไปอาบเลยอาบสูตรนี้แล้ว
เฮ้ยอย่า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 
ต่อมานะคะเราจะมาสุ่มแต่งหน้าค่ะมาดูกันว่าเราจะได้แต่งหน้าแบบประเทศอะไรนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยวิผมเขาปะมันก็มีสไตล์ของมันนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลีอเมริกาอย่างเงี้ยก็จะแต่งแบบบาร์บี้หรือว่าจะแต่งแบบชาวล็อกอะไรอย่างงี้นะคะก็มีหลายแบบมากๆเลย สาธารณรัฐเช็กแต่งหน้าแบบรัฐเช็ก
แต่งหน้าเหมือนตัวเขียวๆให้เป็นยักษ์อ่ะ
เออหนูต้องแต่งแบบนั้นมาทุกคน
ใช่ทาเลยหน้าเขียวหน้าเขียวหน้าเขียว
ไม่ค่ะเดี๋ยวเขาไปหาข้อมูลกันนะคะว่ามีการสไตล์การแต่งหน้าอย่างไรบ้าง เพราะว่านะคะเขาไปเจอมาสไตล์การแต่งหน้าที่แบบเด่นๆของที่นู่นเลยก็คือสไตล์โบฮีเมียนค่ะทุกคนเดี๋ยวจะลองมาแต่งนะคะทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะออกไปไหนได้ไหมเนี่ยลองดูค่ะนี่ซื้อสีมาพอดี ตัดเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นไงดูโบฮีเมียนเขาบ้างไหม โบฮีเมียนไหมอุ๊ยยังไม่แห้งนะ
สุดยอด
โบฮีเมียนเลยเหรอ
จะพาแกไปข้างนอกบ้าน
เฮ้ยหลังจากที่เราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็ต้องมาเลือก accessory ค่ะเรายังไม่ได้แต่งตัวเลย ได้ประเทศแอนตาร์กติกานะคะทุกคนมันคือประเทศที่หนาวที่สุดในโลกหนาวมากน้ำแข็งปกคลุมตลอดเวลาแสดงว่าแต่งตัวแนวแบบเอสกิโมอะดิแล้วดูหน้า แล้วดูอากาศเมืองไทยไม่ได้
ได้อยู่
จัดไปเอสกิโม โคตรร้อนมันไม่ใช่ชุดของอากาศเมืองไทยอ่ะอะไร
แกจะไป ฉันเป็นคนเลือกว่าแกต้องไปไหน
พาแกดูชุดฉันก่อนฉันควรอยู่บ้านตากแอร์อยู่บ้าน
No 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 อินตราเดีย
พาเขาจะไปอินเดียได้ยังไง
ถ้าจะพูดถึงอินเดียต้องย่านนี้เลยครับทุกคน และเนี่ยแหละ แหล่งที่มีชุดอินเดียเยอะแยะไปหมด
ฮะ
คู่รัก
ฮะ
อะไร
เขาไม่กล้าเดิน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวคนมองอ่ะ
ไม่เป็นไรไปฉันตอนนี้ประเทศไทยอากาศหนาวแล้ว
ไม่ใช่มันร้อนมาก
อากาศหนาวครับก็เลยต้องแต่งชุดหนาวๆหน่อย ไปเราไปหา
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่แหล่งของชุดอินเดียนะคะอืม เฮ้ยทุกคนเขามีพวกแบบอ c เซสซอรี่อินเดียด้วยนะคะ
อย่างนี้เลยโห
ไม่ชอบแบบนี้ แบบนี้ได้ไหมคะจินนี่มากเนาะ
ใช่พี่โชว์เอวนิดหน่อย
ชุดนี้เท่าไหร่หรอคะ
ยุยุ
ค่ะ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
มันโชว์เอวเอาอันนี้ดีกว่าสีแดงเหมาะแก
อันนั้นพันห้า
โอ้โห
ตัวที่สวยดีนะพี่
ใช่แกโชว์สะดือก็ได้
จริงเหรอ
ล้อเล่นใหม่
ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะบอกเลยว่าเหนื่อยมากเขาเหงื่อแตกเยอะมากข้างในเขานี่คือแฉะอะ
อุ้ย
ไม่ถึงข้างในตัวปกตินะคะทุกเย็นอะเราต้องไปฟิตเนสเว้ย
อ๋อ อืมแต่วันนี้เราจะฟิตเนสแบบชาวต่างชาติ ประเทศอะไรไม่รู้ จีน
จีนฟิตเนสแบบจีนทำไงอะ
พี่เคยเห็นการเต้นลดหน้าท้องที่มันฮิตฮิตอยู่ก่อนช่วงหน้านี้พี่ใน TikTok อ่ะ
เงี้ยตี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 
เฮ้ย ได้เลย
เอาชี้ตรงนั้นเหรอ
ไม่ต้องชี้
อ๋อ
เอาไม่ออกไม่ออก
แกล้งแกล้งแกล้งฉันมาเนี่ย
ไม่ใช่แกทำงี้ไปเอาร่างกาย
ยังไงไหนอ่ะ
ตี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 
เห็นไหม
ชี้เหรอ
ส่วนมากเขามัด พี่ไปฝึกมาตอนไหน
ไม่ชำนาญจังวะ
แกทำอะไรฉันชี้แกต้องทำเร็ว
อะไรแกชอบมาดมเต่าแบบเนี้ย
เฮ้ยมันไม่มีกลิ่นเต่าว่ะแปลกมาก
ก็เนี่ยแหละที่ทำให้ฉันอะรัก Asepso ช่วยทั้งเรื่องปัญหาผิวหนังแล้วก็เรื่องกลิ่นตัวนะคะหายไปด้วยเลยฉันพูดคนเดียวอะแกอาจจะไม่เชื่อ ดูนี่
ดูแล
เขาอยากให้ insert
โอเค สุดยอดนี่คือสิ่งที่แกหามานานในที่สุดแกไม่มีกลิ่นเต่าแล้ว
ได้อีกแล้ว
ไม่มีกลิ่นเต่า
ได้อีกแล้ว
ไม่มี เดี๋ยวมันจะเริ่มมีแล้ว
นี่นะคะคือรีวิวจากคนที่เขาใช้กันจริงๆเลยต่อไปเนี้ยเขาไม่โดนล้อไม่โดนแกล้งแหละ
เอาต่อออกกำลังกาย เฮ้ย
ไหนชอบ
ไม่สอดคล้องมือไม่ตรงมือไม่ตรงจังหวะเลยพอ เลิก
นู่นไปขนาดนั้น
ทุกคนคะมาถึงภารกิจสุดท้ายแล้วค่ะก่อนที่เขาจะลงไปนอนก็มาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยจะนอนแบบประเทศอะไรบางประเทศนะคะเขามีวิธีการนอนแปลกๆอยู่เหมือนกันค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้นะหรือเปล่านะคะ ลุ้นมากอะไรนะ เม็กซิโกนี่ก็คือวิธีการนอนแบบเม็กซิโกที่เขาไปค้นพบมานี่เลยทุกคนมันคือเปยวนหรือว่าเปนอนนะคะชาวเม็กซิโกนะคะทุกคน เดี๋ยวพัง
เอา
ชาวเม็กซิโกนะคะทุกคนเขานิยมนอนเปมากกว่านอนเตียงนะคะเขาบอกว่าการนอนเปนะคะมันทำให้เราแบบว่านอนสบายมากกว่านอนเตียงเว้ยทุกคนแต่ขอลองมั้ย
เฮ้ย ไม่
ออกไป
โอ้ยโอ้ยยังครึ่งเลยเนี่ย
เฮ้ยมันแข็งแรงมั้ว
แข็งแรง
ใครอย่าแกล้งนะ
เออจับให้เนี่ย เป็นไง
ทำไมรู้สึกเท้ามันใหญ่กว่า เฮ้ยเนี่ย ฝันดีค่ะทุกคน
กลับมาละอันนี้ กลับมาละ เร็ว
มันไม่อยู่สักทีอะถามว่ามันนอนสบายกว่าเตียงไหมมันเพลินกว่าทุกคนตรงที่มันมีเหมือนมีคนมาแกว่ง
เอา
มันฟินที่ความเปไปมาเว้ยทุกคนมันก็ทำให้นอนสบาย แกอยากไล่ฉันนะ
ฝากไว้ด้วยนะทุกคนสบู่ Asepso Hygienic Fresh
ทำอะไรเดี๋ยวก่อน
เอากำลังกล่อมแกหลับอยู่หลับไป
ฉันจะไปหลับได้ยังไง บอกไว้เลยนะคะทุกคนว่าใช้ดีมากสิบเต็มสิบหาซื้อก็ง่ายค่ะทุกคนหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนี่เลย หรือจะสั่งทาง online ก็ได้นะคะทุกคนตามช่องทาง online นี่เลย ส่วนใครนะคะที่อยากติดตามข่าวสารเนี่ยของ Asepso เดี๋ยวเขาทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนขอนอนก่อนตอนนี้กำลังฟินกับเปมาก
ฉันนอนชั้นล่างได้ปะ
มันไม่มีชั้นล่างพี่พี่จะเข้ามายังไง พี่ไม่เอาเดี๋ยวเขาหล่นเธออย่าทำแบบนี้ พัดพัดออกไป เขาทำไมอ่ะ เธออย่าแกล้งเขาอุ้ยเธออย่าถีบเขา อย่า ไม่ไปเลยมาไปเนี่ยเธออย่าแกล้งเขาไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่า เธออย่าทำเขา อย่าต้องมาเลยฉันจะนอนสงบสงบ
ปิดคลิป
โอเค
ถ้ามีใครถามมาว่าเบื่อกันบ้างหรือยัง ฉันคงทำได้เพียงแค่ยิ้มบางๆต่อไปเท่านั้น ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เราสอง ว่าเธอยังน่ารักไม่ซ้ำเลยสักวัน